สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับปอยเต็นท์รถ MC เก้าเก้า อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะปอยมีรถ นิสสัน นาวาร่านะคะตัวนี้บอกเลย ปีใหม่ไมล์น้อยอีกแล้วนะคะปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นรถที่ใช้มือเดียวออกห้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันนะคะ NISSAN NAVARA NP สามร้อยนะคะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะหนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะ มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้บอกเลยรถวิ่งมาน้อยมากนะคะ โอ้โห เหมือนได้รถน้องใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะลูกค้าขาคันนี้นะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ราคาสามารถจับต้องได้แน่นอนนะคะ NISSAN NAVARA SL นะคะ ตัวนี้ SL ก็เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะคะ ตัวนี้กระจกไฟฟ้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยลูกค้าค่ะ และคันนี้สามารถใช้โปรโมชั่นออกรถเพียง เก้า บาทได้นะคะ ขอให้ลูกค้าไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ ตัวนี้ขอให้ลูกค้ามีเครดิตนะคะ ก็สามารถดาวน์เก้าบาทได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ ภายนอกยังกริบขนาดนี้ และภายในจะกริบไหมไปชมพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาชมในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารกันนะคะว่า สภาพจะเป็นยังไงนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยสภาพจะกริบเหมือนภายนอกไหมนะคะ ชมพร้อมกันเลยค่ะนะคะ ตัว SL นะคะลูกค้านะตัว SL เขาจะเป็นกระจกไฟฟ้านั่นเองนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะนี่เลยเบาะหนังนะคะ เบาะแยกนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เกียร์ของเขาดีกว่านะคะ ตัวนี้เออเกียร์หกเกียร์นั่นเองเนี่ยเกียร์ถอยหลังกดลงนะจ๊ะ โอ้ยกลิ่นยังหอมใหม่เลยค่ะ ลูกค้าค่ะกลิ่นหอมใหม่นี่จอดกลางแดดแบบนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำแอร์แบ็กมีนะคะแอร์แบ็กมีสองใบนะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันดีกว่านะคะรถยนต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์วิ่งโอ้โห วิ่งมาน้อยทีเดียวค่ะ ลูกค้าขา แปดพันห้าร้อยห้าสิบสาม กิโล โอ้โห แปดพันห้าร้อยห้าสิบสาม กิโลเนี่ยรถยนต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท กรณีคุณใช้เงินดาวน์เก้าบาทผ่อนเท่าไหร่ เก้าพัน ค่ะ ลูกค้า เจ็ดสิบสอง งวด เก้าพันเจ็ดสิบสอง งวดนะคะ กู้ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คือกู้เต็มนะคะ แต่ลูกค้าท่านไหนมีงบดาววางดาวได้ค่ะ งวดลดลงมานะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในห้องเครื่องกันนะคะ สภาพจะกริบไหมนะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ นี่ภายในห้องเครื่องกันนะคะรถ แปดพันห้าร้อย กิโลเนี่ยนะคะสภาพห้องเครื่องโอ้โหเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยค่ะลูกค้าขาราคาโอ้โหจับต้องได้แน่นอนนะคะแต่สำหรับภาพเนี่ยเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะลูกค้าขาคันนี้ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะสำหรับตอนเดียว เอส แอล คันนี้ Nissan NAVARA NP สามร้อย กับรถยนต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะรถยนต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะคันนี้บอกว่าโอ้ยสวยๆมากนะคะท่านใดที่สนอกสนใจคันนี้นะคะก็สามารถกิ่งกังมาได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ค่ะ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นั่นเองนะคะเบอร์ของปอยนั่นเองนะคะสามารถกิ่งกังมาได้นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะคันนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนอกสนใจจริงๆนะคะเข้ามาชมที่ร้านของเราได้เปิดทุกวันทำการ แปดโมงเช้า หกโมงเย็นนะคะย้ำนะคะราคาคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทรถวิ่งอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย กิโลมือเดียวออกห้างนะคะสวยๆหล่อๆแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ปอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากพี่ๆทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะเพื่อได้รับข่าวสารใหม่ๆเพื่อได้รับชมคลิปรถใหม่ๆที่เข้ามานะคะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ